สีขาวครับ กินตัดหน้าเบี้ย ฝั่งสีแดง กินรักษาตำแหน่ง สีขาวขึ้นม้าเทียม ฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงขวา สีขาวขยับเรือยึดคลอง ฝั่งสีแดงขึ้นโคน สีขาวครับ เริ่มกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวกินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงกินเบี้ยคืน จากนั้นสีขาวเอาเม็ดไล่โคน โคนแดงถอยกลับ สีขาวทิ่มเบี้ยบุกขึ้นไป ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นมาผูก สีขาวกิน สีแดงใช้โคน สีขาวเอาเรือไปตีรุก สีแดงเอาขุนจับ สีขาวใช้เรือผูก สีแดงถามต่อ สีขาวกินครับ สีแดงใช้ม้า สีขาวดันโคน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวเดินโคนอีกตัว สีแดงกินแลก สีขาวครับถามต่อม้า สีแดงกินแลก สีขาวส่งโคนขึ้นไป สีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้เบี้ยกินไล่ม้า ม้าแดงกระโดดหลบ สีขาวกินแลก สีแดงใช้เบี้ย สีแดงครับใช้ขุนกินเบี้ย สีขาวเอาเม็ดกินเม็ด ฝั่งสีแดงใช้เรือกินรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงครับกดดันพื้นที่ สีขาวไล่กินเบี้ยแดง สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีขาวเอาขุนชิดเรือ เรือสีแดงขยับหลบ สีขาวเอาเรือมากัน ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยหงาย สีขาวขยับเบี้ยหงาย สีแดงตีรุก สีขาวเข้าริมกระดาน สีแดงเอาขุนกด สีขาวเดินเรือ ฝั่งสีแดงปิดเกม รุกจน